Hello สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โซดาอยู่ที่ร้าน อะไรวะ ชื่อร้าน No L คือเป็นร้านที่เมื่อก่อนโซดาประจำเลยโซดาชอบร้านนี้มากๆเป็นร้านน้ำปั่น เป็นร้านสมูทตี้ เป็นร้านแบบ มีของโปรดที่โซดาชอบก็คือเป็นโยเกิร์ตสดอร่อยมาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้โซดาไม่ได้มา2-3 ปีแล้ว วันนี้มีโอกาสได้มาดีใจมากๆ คือตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าแบบร้านนี้ยังอยู่ไหม เคยมากับพี่น้ำสองรอบมาวนหาทั่วเลยก็หาไม่เจอ แต่เผอิญโทรไปหาพี่ที่รู้จักถามเขาแล้วก็ได้มาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ร้านนี้อยู่พี่คะร้านนี้อยู่ชื่อแถวแถวไหนนะคะ แถวเนี้ยเขาเรียกคลอง ถนนคลองมะขามเลียงชื่อร้าน No L มะพร้าวนมสดได้แล้วนี่เป็นเมนูแนะนำเลยมะพร้าวนมสดอร่อยมากๆอ่ะมึงลองกินดู บรรยากาศร้านก็น่ารักมีน้องหมี
ให้กูกินก่อน
น้องหมีแล้วก็น้องอะไรนี่อันนี้
นี่ให้กูกินก่อนนะเพื่อนกู
อ่ะลองชิมแนนซี่ว่ามันอร่อยไหมเมื่อก่อนอร่อยนะ ตอนนี้ฉันไม่รู้ต้องให้เธอ confirm อร่อยไหม
อร่อยฟินมาก
บอกแล้วว่าร้านเนี้ยดีงามเจ้าของร้านก็สวยนะจ๊ะนี่ ยังจำโซดาได้อะโซดาไม่ได้มาตั้งนานจำโซดาได้ด้วย ดีใจมาก ไม่รู้ไม่ต้องพูดถึงราคา แล้วก็จะ มีทุกอย่างที่คุณอยากกิน แต่ว่าถ้าแนะนำเพราะโซดาเคยกินมะพร้าวปั่นแล้วก็เบอร์รี่ mix ที่โซดาเคยกินนะ แล้วก็ทีเด็ดเลยที่โซดาต้องมาร้านนี้เลย คือโยเกิร์ตสดก็จะเป็นโยเกิร์ตแล้วก็จะมีบลูเบอร์รี่มี อย่าเพิ่งนะ สมิธมีบลูเบอร์รี่ แล้วก็มีอะไรมั้งเนี่ยสตรอเบอรี่บลูเบอร์รี่ แล้วก็ ราสเบอร์รี่ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งน้ำผึ้งแบบอย่างดีงาม ชอบมากเลยร้านนี้ขอบคุณพี่หนูมากเลย ที่บอกอีกทีว่าร้านอยู่ตรงไหนจำไม่ได้ดูซิเมื่อก่อนมาบ่อยมากแต่ก็จำไม่ได้ อร่อยมาก ดีใจอ่ะ ดีใจที่ได้มาอีกรอบนึง นี่ มีคนบอกว่าร้านประจำหนูเลยแสดงว่าเป็นคน ที่อยุธยาไง ชอบมาก ชอบมากๆ ชอบสุดๆ คือ หลาย ๆ คนตามโซดาก็จะรู้ว่าโซดาไม่ชอบกินน้ำหวานหวานน้ำปั่น แต่ว่าน้ำมะพร้าวร้านเนี้ยอร่อยจริง แต่หลักๆโซดาจะซื้อไอเนี่ยเบอร์รี่ แนนซี่เดี๋ยวมึงลองชิม ว่าที่กูชอบอ่ะ แบบนึงนะ คือแบบ โยเกิร์ตแล้วก็มีแบบว่าผลไม้เปรี้ยวๆแล้วก็ใส่หวานๆน้ำผึ้งอร่อยชอบชอบมาก สั่งกลับบ้าน ห้า ของแนนซี่ รอเป็นช็อกโกแลตของนุชก็ยังไม่ได้ไหนเอามะพร้าวมากินหน่อย ว่ายังอร่อยเหมือนเดิมไหม
กินไอติม
เนื้ออร่อยไหม
อร่อยมากเลย
น้ำมะพร้าวนี่ มะพร้าวมาอันนี้เป็นมะพร้าวนมสดใช่ไหมตัวเองมะพร้าวนมสดเดี๋ยวลองชิม แก้วละกี่บาทอย่าถามราคาเลยบางอย่างมันแต่ละราคา แต่ละอันราคาไม่เหมือนกันเนาะ
อย่างอันนี้ก็199 บาท
ใช่เหรอ
พูดเล่น
ตัวเองไอโยเกิร์ตเท่าไหร่นะตัวเองโยเกิร์ตกระปุกกระปุกอะ35ใช่ไหมตัวเอง
อืม
โยเกิร์
อุ้ยโทษ
ตอันเนี้ย35เอง
เนี่ย40ครับ
อันใช่เหรอไม่ใช่มั้ง สี่โอ้ยไม่แพงเลย
40 คุ้มมากครับขับรถมาจากอ่างทองมากินนะครับ
กูเลี้ยงป่ะมื้อเนี้ย อร่อยมาก ชอบอ่ะ ชอบโยเกิร์ตมากเบอร์รี่มิกได้แล้วของน้องนุช ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยแต่เอาน้องนุชต้องชิมโชว์แล้วล่ะ เบอร์รี่มิก
อร่อย
อร่อยไหมและอย่างร้อนๆเนี่ยกินเหมาะมากเราอยู่ในรถกันอย่างกับเตาอบ อร่อยมากเลยชอบชอบมาก
ไม่อร่อยมากเหรอ
แม่งมาสองรอบอะหากับพี่น้ำก็ไม่เจอเครียดมาก อยากกินก็มานะจ๊ะตรงนี้ไม่เปิดทุกวันไหมตัวเอง เปิดทุกวันแต่ขอบอกว่า หยุดตายหยุดวันหวยออกผู้หญิงคนนี้น่ากลัวจุง <laughs> แต่บอกไว้ก่อนเลยนะร้านนี้คนเยอะมากวันนี้โซดาโชคดีเนาะเหมือนกับมาแล้วยังไม่เยอะมาก ปกติเมื่อก่อนมา
แต่ก่อนหน้านี้เมื่อกี้เยอะ
เมื่อกี้อ๋อเหรอโอ้โชคดีมาก
มันขึ้นสมองอ่ะมันเย็นเพดาน
มันเย็นเหรอเย็นมีน้องหมีน่ารักน่ารักด้วยนี่ร้านก็จะอยู่ติดถนนเลยอย่างเงี้ย คือมองดีๆนะเพราะว่าร้านจะแบบเหมือนกันเล็กๆแต่ว่าคุณภาพขับมากสุดพลัง
ต้องสังเกตนะครับ
เออใช่ต้องสังเกตหน่อย ของแนนซี่ก็รออยู่ซึ่งดีใจมากเลยที่จะได้กินเนาะ
แล้วว่าคนมา
เพราะโซดาชอบมากร้านอยู่ที่อยุธยาจ้า ร้านนี้อยู่อยุธยาเพราะตอนนี้โซดาอยู่อยุธยาตะกี้ไปไหว้พระมาที่วัด วัดอะไรนะน้องนุช พระแม่นางปลื้มดีมากแนนซี่โซเชียลไปแล้วไปดูของแนนซี่เลยวัดนี้ดีมากๆธรรมชาติคือไม่ปรุงแต่งโบราณจริงๆยกกัน
ผมอะไรครับเขาสั่งให้อะไรอ่ะ
ของแนนซี่ช็อกโกแลต โกโก้ โกโก้นมสด ชอบมาก วันนี้กินยับมากเดี๋ยวพาไปซื้อกล้วยปิ้งต่อ
แล้วจะผอมป่ะ
เออว่ะ เห็นไหมล่ะ โรมอ้วน แล้วก็พากูกินนี่แต่สดาพยายามเลือกกินนะกินที่มันอ้วนน้อยๆโยเกิร์ตไม่อ้วนซะหน่อยน้ำผึ้งก็ไม่อ้วนนี่ มโนตัวเอง แต่ตะกี้กินไก่ทอด บ้านหนูอยู่อ่างทองอยู่แถวไหนจ๊ะเพราะว่าเพื่อนพี่อยู่อ่างทอง เพื่อนพี่ อยู่ที่เขาขายไก่อ่ะชื่ออะไรวะ
ชัยโยชัยโย
ชัยโย
เขาถามเหรอ
ไม่มีคนมาบอกว่า บ้านหนูอยู่อ่างทองไม่เลิกลดความอ้วนยังลดอยู่ไงแต่ว่าตัดแป้งก็เลิกตัดแป้งแล้ว เพื่อ น่าจะไม่ลดน้ำหนักแล้วกินแหลกมากเอา ชีวิต พอฉันไม่กินก็โกรธฉันกัน พอฉันกินก็ กลัวฉันอ้วนเอายังไงดีล่ะ เดี๋ยวกลมโกโก้นมสดได้แล้วแนนซี่
นี่นะคะ
นามาเลยมาโชว์เดี๋ยวนี้แล้วก็ชิมโชว์เลย
นี่นะคะโกโก้นมสด เข้มข้นมาก
เข้มข้นไหมสุดพลังไหมขอชิมหน่อยสิ
มากสุดพลัง
ปกติไม่ค่อยชอบนะ เจ้มจนได้ใจมาก
เออเห็นปะ
สุดจริงๆ
สุดๆมาก
เฮ้ยมึงลองให้น้องๆชิมดิ
อ่ะ
เฮ้ยเจ้มจนจริงๆพูดเลย
ชิม
อร่อยป่ะ
เฮ้ย
ไม่อร่อย
เข้มข้นมาก
มีการแลกกิน
จริงใครชอบ
ไปแลกกันของกันแล้ว
และอร่อยไหมนะกูบอกแล้วว่ามะพร้าวอร่อยมาก นี่ไง
เป็นไงรัฐ
ใครชอบความเข้มข้นนะมึงเนาะมึงว่าไง
อืม อร่อยมาก
เดี๋ยวก็พุ่งมาใส่หน้ากู น้องนุชลองชิมช็อกโกแลต
น้องนุช
ร้านนี้อร่อยแสดงว่าเคยกิน
ชื่อร้าน No L
ตะกี้ร้านบอกว่าร้านแอลกอฮอล์ เข้มข้นมากเลยนะ เหมือนแบบว่า
กินช็อกโกแลต
เหมือนแบบเข้มข้นมากเฮ้ยอร่อยชอบชอบชอบ ไม่กลับบ้านแล้วอยู่ร้านนี้ดีกว่าเพราะว่าไม่ร้อนมาก
แน่นอน
ฉันก็กินโยเกิร์ตต่อไป
เฮ้ย
กินโยเกิร์ตต่อไป
ดูดิเวียนกันกิน
อร่อยไหมแนนซี่มึงชอบอะไร
อร่อยสิชอบถูกใจ
อันแนนซี่หายไปนานเลยคนถามถึงเธอเยอะมากตอบสิ
สวัสดีค่ะแนนซี่อยู่นี่นะคะไม่ไหนนะคิดถึงทุกคนค่ะ
อ่านดิเห็นไหมเขาถามถึงมึงเยอะเลย
นี่เขาบอกว่านี่อยากชิมของพี่แนนซี่
ชิมให้แนนซี่ชิมให้แล้วกันนะ
นี่ ฟินเฟอร์อร่อยช็อกโกแลตเป็นคนชอบกินช็อกโกแลตมากนะคะ
อย่าพูดว่าชอบกินช็อกโกแลตชอบน้ำทุกอย่างที่เป็นน้ำหวาน
เรื่องน้ำนี่คือใน
ต้องให้นาง
อ้วนเพราะน้ำแล้วกูอะ
มึงอ้วนเพราะน้ำจริงเพราะกับข้าวไม่ได้กินเยอะ ร้านอะไรชื่อร้าน No L อยู่ตรงเส้นทองมะขามเรียง หนูอยู่แถวบ้านเจ้าฉาคืออะไรวะ
บ้านเจ้าขามันอยู่บัวทอง
มีไหม อ๋อโอเคเขารู้จัก อร่อย confirm มีแต่คนบอก confirm แสดงว่าเขาเคยกินกันวะ เลิศมากอร่อยมากจริงๆชอบมากอันเนี้ย
คน มีมาก อันนี้
ชอบกินอันนี้แต่ถ้าเกิดน้ำก็จะกินมะพร้าว
โซดา
อือหือ
ไปหาเองนะ
ร้านมึงเป็นคนอย่างนี้วะนิสัยไม่ดีอ่ะแกล้งเพื่อน นิสัยมากเลยน่าเกลียดมากมีการถ่าย
เหมือนอาจารย์ ยิ่งศักดิ์เลยอะ
ดูดิ
จะให้สื่อดูไหม
เอาดูดิดูมือ
ดูเพื่อนนะเพื่อนเป็นคนเพื่อนน่ารักด้วยแอบถ่ายรูปแนนซี่กำลังนั่งดูสิอย่างกับแมนเลยเป็นแมนหรือเปล่าเนี่ยเธอ แอบถ่ายรูปนางด้วย
สภาพนี่
แอบถ่ายรูปตอนนางกำลังนั่ง
รัดส่งมาในภาพนี้หายากมากเลยกูว่า
อืม
พี่ดาต่อผม
อารมณ์
สีสวยมาก พี่ดาต่อผมสีสวยมากตรงไหนวะ
นี่โซดาไม่เคยต่อผมนะคะเป็นผมจริงของโซดาทั้งนั้น
ติดตามกันมานานแล้วกูต่อผมวะ
เออ เออไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วเธอ
นะจะเข้าไปดูสดโซดาต้องกดคำว่าอะไร
โซดาก็ เออแล้วเธอก็เข้าไปคอมเมนต์คุยเลย เออนั่นแหละเออ
พี่ดาถ้ากินได้กินไม่เกินกี่แก้วหมายถึงอะไรโยเกิร์ตเหรอกินไปเลยเต็มแม็ก เอาให้อิ่ม อร่อยอ่ะ เราสั่งกลับบ้านอยู่ เงินได้เดียว ยังไม่ไปนะนั่งกับแป๊บนึงเย็นๆได้
งั้นเดี๋ยวพี่เอาแช่ให้ก่อนนะ
อ่าแชร์ต่อไป
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่จะกินให้หมดก่อนขี้เกียจเพราะในรถมึงร้อนอ่ะร้อนมากด้วย
อืมกินก่อนแล้วค่อยไป
เริ่มจะหมดแล้วโซดา แนนซี่กูถามจริงชอบอะไรเท่าที่ชิมมาทุกอัน
อันเนี้ย
ชอบมะพร้าว
อืม
และลองมาก็ช็อกโกแลตใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นคนชอบช็อกโกแลตนะแต่มะพร้าวมีความหอม
หอมมาก
หอมของมะพร้าวแล้วก็นมสด แต่กลิ่นมะพร้าวมันจะหอมมากกว่า
เออบอกแล้วมะพร้าวอร่อย
เออมะพร้าวชอบมะพร้าว
มะพร้าวอร่อยมากจริงๆโซดา
แต่ถ้าคนชอบชอบเปรี้ยวๆแบบ
ขนาดไม่ชอบกินน้ำปั่น เบอร์รี่
สามสี่รสอย่างเงี้ยก็ของโซดา
เอา กินดิอร่อย
อันนี้
กินให้ดูมั้งสิ
อันนี้มันจะมีความแบบ
เนี่ยน้ำผึ้งเนี่ยมึงเนี่ยตักตรงสีเหลืองๆคือตรงเนี่ยเออไอ้ข้างๆมันคือน้ำผึ้งนะไอ้สีเหลืองเออนั่นแหละคือน้ำผึ้งเพราะบางทีผลไม้เปรี้ยวไงแล้วพอไปเจอน้ำผึ้งมันจะได้พอดีกัน
เออเออน้ำผึ้งเห็นละ อือหือ อือหือ
อร่อยเนาะ
อร่อยอร่อย สวัสดีค่ะ
ทักทายใช่ไหม
อือหือ คือโซดาอร่อยมากเลยอะ
บอกแล้วว่าอร่อยชอบมาก คือด้วยความที่ไม่ค่อยชอบน้ำหวานเนี่ยแล้วพออันเนี้ยก็โอเค ดีงามมาก อร่อยอร่อย สวัสดีค่ะพี่สนาแนนซี่ หน้าใสเวอร์แนะนำครีมบ้างก็ใช้ครีมที่สดาขายไงคะครีมเซนหน้าใส อยากกินโยเกิร์ต เดี๋ยวสดากินเผื่อ ตอนนี้ช้อนสดาไปแล้ว ขอช้อนอันหนึ่งจะทำช้อนหล่น ขอบคุณค่ะ ไม่แป้งพี่แป้งไม่มาหรอไม่ได้มาพี่แป้งไปเที่ยวพัทยา พรุ่งนี้วันเกิดพี่แป้ง แอบดูฉันด้วย ดูกัน แนนซี่เซ็กซี่จัง
สไตล์สไตล์
เซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่
มีแฟนที่ถึงฤดูมะขามแล้วถามมา
พี่แนนซี่ไม่ทำมะขามแล้วหรอคะ หรือว่าหมดฤดูหมดฤดูจ้ะปีนึงจะทำแค่ช่วงเดียวถึงบอกให้รีบสั่งไงจ้า
งานที่เซ็กซี่
หน้าใสใช่ไหมอยากใส่ให้ครีมเธอจะขายอะ
อือหือ
กันแดดเทพมาก แป้งก็ไม่ต้องพูด แต่กี้แอมนั่งแต่งหน้าอยู่ในร้านเขาด้วยนะตอนระหว่างรอเพราะร้อนมาก
แนนแนน ถ้าแนนมามันจะถึงพันแน่เลย มันขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคนดูอ่ะ
แป้งพี่อ้วน
ใช่ใช่ใช่
ลิปทาอะไรก็ไม่ค่อยหลุด เพราะกินไม่โดนนะ ดูชุดหน่อยดูชุดพี่แนนซี่เหรอได้ แนนซี่โชว์ชุดหน่อยลูก เป็นยีน เขาบอกว่าเซ็กซี่น่ะเห็นนมมาสิถึงเซ็กซี่หมั่นไส้จริงๆหมั่นไส้จริงๆโชว์นมทำไม
ไม่ใช่ชุด ไม่ใช่ชุดใช่ไหม
นี่เฟอร์รี่พี่เอาจ้ะ
ตัวนี้ชิวๆเพราะยังอยู่ในช่วงอ้วนอยู่ไงโซดาแต่งตัวไม่ได้จริงๆเห็นหน้าเล็กๆแต่โซดาแต่งตัวไม่ได้นะก็เลยใส่ชุดอย่างนี้
ถึงพันคนแล้วค่อยหยุดแอดนะ
มันไม่ได้บางทีมันไปบังคับให้คนมาดูถึงพันไม่ได้มาอยู่ที่เขาจะดูกันหรือเปล่าตอนเนี้ย สีปากกับตาสวยโซดาเคยแต่งหน้าให้ดูไปแล้วไงไปดูในนั้นเลย มีคนถามว่านมนมนม พี่แนนซี่สวยแซ่บ อร่อยอ่ะ กระดูกอีกแล้วเหรอ แสดงว่าชัดนะเนี่ย แสดงกินจะหมดแล้วนะ แสดงกินหมดแล้วจะไปแล้วนะเดี๋ยวไปซื้อกล้วยปิ้ง
อือหือ
แต่น่าจะหมดแล้วมั้งป่านนี้
โอ้โหแนนเพิ่งเห็น
เราข้าวเราเยอะมาก
เฮ้ยกินขนาดนี้เหรอเนี่ย
พี่โซดาเอ้ยพี่แนนซี่ต้องทำผมเอียงข้างตลอด มันเป็นลุคของเขาอะค่ะ
ผมตรงก็ได้นะ
ชุดพี่โซดาจะดูชุดฉันด้วยฉันอ้วนมาก นี่เห็นเขาอาถือ จริงๆสภาพโซดา ดูชุดฉันด้วยแก ฉันอ้วนเลย
เดี๋ยว นี่
แกอ้วนปึ๊ก พอ โซดายังอ้วนอยู่เลยใส่เสื้อผ้าไม่ได้ซิปแตกหมดทุกตัวเลย ก็ใส่ชุดอย่างนี้ไป หมดแล้วไปทานอะไรต่อจะไปซื้อกล้วยปิ้ง หมดแล้วเนี่ยโซดาจะไปแล้วนะ เรากินให้หมดเพราะว่า ยังไม่ได้ลดละอก ตอนนี้อยู่อยุธยา ก็ยังอยู่กับทุกคนเหมือนเดิม ยังไม่ถึงตัวเมียเหรอ ยังไม่ถึงตัวเหรออ่ะมึงไม่ได้ดูกูเหรอ ยังไม่ถึงเหรอ ใครว่าน้องนุชอ้วนไม่มีหรอกดูสิน้องหมีอ้วนกว่าตั้งเยอะ ใครอยากผอมให้ไปอยู่กับน้องหมีเพราะน้องหมีใหญ่มากเนาะเราจะผอมในทันทีเมื่อเจอน้องหมี น้องหมี อุ้ยเมื่อ2 ปีที่แล้วสดาก็ยังเจอนะสดายังบอกร้านที่มีหมี
นัดถ่ายรูปกูดิ
หึ
เร็วๆเดี๋ยวสดาจะไปแล้วนะจะกินหมดแล้ว
ถ่ายรูปแหละ
ถ่ายรูปกูอ่ะ
เอาได้
หมดแล้ว
หนึ่งสองสาม
เสือกด้วยนะ
เห็นโซดาปะ
โปรโมทแม่ค้าด้วยจะขายดีหนึ่งสอง
ไหมคะ
แม่ค้าสวยแม่ค้าสวย
สาม โอเคครับ
แม่ค้าบอกว่าอยากตามไอจีโซดามากแต่กลัวหมา
อ้าว
โซดาแบบ
หมาเที่ยว
กลัวถึงขั้นแบบถ้าเห็นรูปหมาแล้วจะกดปิดไม่ได้เฮ้ยมันมีคนเป็นโรคประเภทนี้นะเหมือนกลัวแบบแปลกๆกลัวแบบ
แล้วเวลา
กลัวแตงโม กลัวสับปะรดจริงนะมี
ใครเรียกกูว่าพี่แองจี้
เสียใจอ่ะ เสียใจแม่ค้าไม่ยอมเข้าไปดูฉันเพราะกลัวหมาฉันหมาฉันออกจะน่ารัก
หมาพันธุ์อะไรอ่ะ
หมาเขาไม่ชอบหมาขนไปฟู
ที่กลัวที่สุดเลยคุณชิสุ
อ๋อกลัวชิสุกลัวฟันเหยินหรือเปล่า ฟันมันเหยิน
เราลงมาก็พูดกัน
เขาน่าจะกลัวแบบกลัวหมาที่แบบมีขนน่ะ
น่าจะกลัวล็อกไวเลอร์
ไม่กลัวนะอย่างนั้น
เออ
ไม่กลัว
อย่างนั้นไม่กลัวใช่ไหมโซดานี้ไม่กลัวเลย
กลัวแบบขนอะ
อ๋อกลัวขน
ใช่เวลาแบบขนมันปิดตา
มีคนบอกโซดาฟันสวย
แล้วก็บอกพอแล้วนะเดี๋ยวไม่มีคิว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแอบดูของเพื่อนได้เรื่อย
เอ้ยโซดาไม่ได้ลงหมาบ่อยโซดานานๆทีแต่ถ้าเกิดเมื่อวานเปิดไปเนี่ยคือต้องช็อกอ่ะ
ๆจริงเหรอ
ทำไม
เพราะว่าเหมือนเพิ่งโหลดหมาในวิดีโออยู่เลย พี่โซดาอ่านคอมเมนต์หนูหน่อยหนูจะตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนจ้าลูกต้องตั้งใจเรียนนะ
อืมเป็นกำลังใจน่ารักว่ะ
ใช่ ถึงยังไงก็ตามมันต้องตั้งใจเรียนเพื่ออนาคต โซดาไม่ตั้งใจเรียนอนาคตถึงเป็นอย่างนี้ต่อไปจะไปปอก เป็นแม่ค้าขายมะพร้าวเพราะปอกมะพร้าวเก่งมาก กลัวอะไรกลัวหมาตัวเล็กเออเห็นไหมมันจะมีคนกลัว ของโซดาหมดแล้วนะ เดี๋ยวเหลือเอา เก็บตังค์ดีกว่า
ต้องไปร้านต่อไปเลยล่ะ
ไปแล้วคุยปิ้งไงตัวเองเก็บตังค์เลยจ้าเท่าไหร่จ้า
รวมเลยเนอะ
รวมเลยจ้า
ทั้งหมด290จ้ะ
290 บาท
โอ้โหโซดาเลยจัดขอตังค์บ้างดิ
เดี๋ยวจะไปเลี้ยว นี่ครับ เดี๋ยวถ้าเขามีโอกาสเขาจะมาใหม่นะ
มารอบหน้าขยายร้านนะ
เฮ้ยตัวเองเอาเบอร์ save เอ้ยตัวเองขอเบอร์หน่อย
สุด
อย่าเพิ่งตัวเองจอดให้เขามั่งเขาไม่มีมืออ่ะ
เบอร์ เบอร์ที่แก้วมีนะ
อ๋อที่แก้วมีแล้วเป็นเบอร์ตัวเองไหมสมัยก่อนโทรหาตัวเองประมาณ 7,000 ครั้งตัวเองไม่เคยรับสักครั้ง
ไม่รับ สมัยนี้ก็ยังเหมือนเดิม
เอ้ยเอาแล้วตัวเองจะมีเบอร์ทำไม
เฮ้ยแต่เดี๋ยวกำลังจะรับแล้วจ้ะ
กำลังจะรับแล้ว
กำลังจะขยายร้านมีผู้ช่วยหนึ่งคน
ทุกคนขอบคุณโซดาเหมือนร้านแรกดิ
จะขยายร้านคือจะเปิดเพิ่มไป
ร้านนี้ร้านนี้
นี่
เหรอ
ร้านต่อไปก็ตาแดงนะไป
เนี่ยค่ะออกไปฝั่งเนี้ย
เออดีแล้วตัวเองคนจะได้แบบว่าเหมือนกับ
พูดไม่รู้เรื่อง
มาได้เยอะๆน่าจะมีร้านให้นั่งแบบ
ไอ้ยกูรู้ มึงอย่ามารู้มึงอย่ามารู้ใจกู
เจ้าเนี่ย
ให้นั่งแบบว่าชิวๆได้อะตัวเอง
เอาเลยนะ
ต้องดูร้านกล้วยแขกมั้ย
หมายถึงอะไร โซดาจะไปแล้วทุกคนเพราะว่าโซดากินหมดแล้วโซดาจะไปตัวเองเขาขอฝากทิ้งได้ไหมตัวเองขอบคุณค่ะอันนี้เขากลับบ้าน โอเคเขาจะไปแล้วนะแนนซี่ฝากถือก่อน
ถึงว่าทำไมมันกล่อง
เอากลับบ้านเอากลับบ้านเอากลับบ้าน
แล้วมันจะละลายแล้ว
ได้เอากลับมันละลายสีก็แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปฟิตไง
ตอนมันละลายมันอร่อยนะ
แต่ถึงบอกไงว่า
เอาไปเก็บตู้เย็นบ้านนี้ก่อนไหม
แบบไม่ต้องปล่อยเหอะไปแล้วจะไปแล้ว
ไม่เราก็ไม่ได้กินเอง
ไป แล้วนะตัวเองบ๊ายบายแฟนคลับเขาหน่อยบ๊ายบายเดี๋ยวน้องอุ่นหนุนไปนะ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วเรา
ขอบคุณนะโซดาที่เลี้ยง โชว์หน้าด้วย
ก็โชว์หน้าตลอดเวลาน้องนุชอร่อยไหมเนาะอร่อยเนาะไว้น้องนุชผ่านมาน้องนุชก็แวะมากินได้ปิดร้านให้เขาหน่อยพาสดาไปแล้วนะเดี๋ยวถ้าเกิดไปซื้ออะไรหรือมีโอกาสอะไรจะรีวิวให้ใหม่นะซี่มาบอยเอ้าทำไมอะรถตรงไหนอะ นี่ทุกคนเนี่ยบรรยากาศร้านมันจะอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยหน้าร้านจะเป็นอย่างนี้
ร้อนๆหน่อยแต่ข้างในเย็น
นี่ แต่ข้างในเย็นไม่ต้องห่วง ไปแล้วแนนซี่บ๊ายบายแล้วแนนซี่บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายนะคะ
จูบจูบมาบ๊ายบายต้องอยากเข้าออกกล้องสื่อฉัน
อย่าลืมซื้อ Morning Kit ด้วยนะครับ
อุ๊ยโปรโมทให้แฟนเป็นคนไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยแต่คือแบบ ฉันยอมนะเว้ยการที่มีแฟนมาดีอย่างนี้ยืนกัน3คนสาวๆนางเป็นคนอะไรทุกอย่างนุชหน้าตรงนั้นผมปิดคือไม่เคยดูกูเลยว่ากูพุงใหญ่มากไอ้แนนซี่แขนเขิน ใหญ่มากโซดาพุงใหญ่มากแต่ว่าดูแต่แฟนนุชผมตรงนั้นผมตรงนี้ กูเนี่ยไม่เคยหรอกใช่ไหมโอ้โหไม่รักเพื่อนเลยเว้ย
ใช่จ้ะ รักหรือจะไปหา
ไปละบ๊ายบายแล้วทุกคนบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ